งำงำชาวไว้ งามงำ ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jbine Channel นะคะแล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับนี่เลยค่ะเจ้าบันนี่นะคะ bunny fiend ของเรานั่นเองอันนี้คือตัวละครที่เป็นบทบาทของเจเองนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวนะคะ นี่เลยงานบนเกาะนะคะและตอนนี้นะคะเจ๊ก็มาอยู่บนเกาะแล้วนะคะ ทุกคนเราขับมาตั้งแต่ท่าเรือฟลามิงโกตรงนี้นะคะ แล้วก็ขับมาบนเกาะค่ะนี่เอาเรือมาจอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวภาพย้อนหลังให้ดูนะคะ ปล้นปล้นนี่คือการปล้น
อะไรจ๊ะบันนี่
<laughs> นึกว่าใคร ผุดดำผุดโผล่ตรงนี้
เพิ่งมาเหรอ
<laughs> ใช่หนูเพิ่งมา เอาละค่ะเรานอกเรื่องไปไกลแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่โหมดนะคะรีวิวกันต่อดีกว่าค่ะ งานอันดับแรกนะคะที่เราจะรีวิวนะคะงานสุดฮิตสุดฮอตนะคะนั่นก็คืองานล่าสัตว์ค่ะ สำหรับบนเกาะนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะใครที่มีรถสปอร์ตนะอย่างเช่น C8 หรือคอซิต้านะคะแนะนำว่าอย่าเอาขึ้นเกาะมาค่ะเพราะว่ามันขับในเกาะไม่ได้ค่ะใครที่เอารถสปอร์ตขึ้นเกาะก็นั่นแหละค่ะพอเราเบิกรถปุ๊บก็คือยางจะแตกทั้ง4ล้อเลยค่ะ สำหรับนะคะบนเกาะจะสามารถขับได้แค่เฉพาะรถโลนะคะ รถโลมอไซค์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็มากดซื้อปืนนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,500 ค่ะ ตกลงเลยค่ะอ้าวชิบหาย เราไม่มีตังค์ลืมกดเงินมาทุกคนเรื่องใหญ่แล้ว <laughs> พูดไปงั้นแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่มาใหม่และยังไม่รู้ขอบอกเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยขึ้นเกาะมาก่อนนะคะจะไม่รู้นะคะว่าบนเกาะของเรามีตู้ ATM ด้วยค่ะตู้ ATM อยู่ตรงไหนนะคะงั้นพาไปดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้นะคะบนเกาะนะคะ whatcity นะคะมีตู้ ATM ด้วยนะคะทุกคน จะอยู่ตรงนี้นะคะท่าเรือข้างบนตรงนี้ค่ะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะนี่จะเป็นด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ มีตู้ ATM อยู่บนนี้จ้ากดเลยค่ะ เอาละค่ะเมื่อเราทำการไปกดตังมาเสร็จสับเรียบร้อยนะคะก็ทำการซื้อปืนเลยนะคะนี่กด Enter Enter นี่ซื้อปืนมาเรียบร้อยค่ะแล้วก็เอาปืนใส่ช่องนะคะ จากนั้นก็กดตัวเลขที่เราเอาใส่ช่องไปนะคะเจไว้เลข3แล้วแต่น้องๆนะคะอันนี้แต่ละคนเอาไว้ไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยใช่ไหม ให้ขับมาแถวๆนี้นะคะ ปึ๊บนี่ไงสัตว์เกิดมาเต็มเลยนะคะนี่ มีตัวอะไรให้เรายิงบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ยิงตัวไหนก่อนดี แนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่ควรจะโหลดโปรแกรมหรือแอปที่เป็นแบบว่าจุดนะคะ จุดไว้ให้ยิงนะคะ จากนั้นก็ยิงค่ะ โอเค ที่นี่จะมีสัตว์แค่ 2 ประเภทนะคะ ให้เราทำการยิงนะคะ มีแค่กวางกับเสือนะคะ จากนั้นก็กดเก็บเลยครับ ก็ กดใช้ปืนอีกรอบค่ะ เพื่อถือปืนใหม่ สำหรับกวางนะคะ ก็จะ drop เป็นหนังกวางแล้วก็เป็นเขากวางนะคะ ส่วนเสือนะคะ ก็จะ drop เป็นหนังเสือแล้วก็เขี้ยวเสือค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ราคาของสินค้านะคะ ก็แนะนำนะคะนี่เลยค่ะ กดเพจดาวนะคะ ทับ eco นะคะโอเคจากนั้นก็จะเห็นราคาตามนี้เลยค่ะทุกคน และสำหรับของล่าสัตว์นะคะ ที่เราทำการล่ามาได้นะคะ เราจะไปขายที่ไหนกันคะขายในเมืองนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือ ขายหนังนะคะ หนังกวางค่ะ หนังกวางขายตรงนี้นะคะ แถวแถวหลอมนะคะ ส่วนเขากวางนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เขากวางอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงสวนสนุกนะคะ ตรงท้ายๆสวนสนุกเลย ให้ทุกคนนะคะทำการ mark จุดนะคะ แล้วก็ขับไปตามเส้นทางได้เลยค่ะ และหนังเสือนะคะ ขายตรงไหนคะ หนังเสือก็ขายตรงนี้เลยค่ะ ตรงแถวๆสนามบินนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ และเขี้ยวเสือนะคะ ขายตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ แถวๆแลนดำเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ งานล่าสัตว์นะคะ ขอพอแค่นั้นก่อนนะคะ และสำหรับนะคะ งานต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ แนะนำเลยปลูกกัญชาค่ะสำหรับกัญชานะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นกัญชาแห้งหรือกัญชาม้วนนะคะ กัญชาแห้งเอาไว้ไปคราฟยาขาย แล้วก็กัญชาม้วนนะคะ เอาไว้ไปทำเป็น ของคลายเครียดนะคะ อย่างที่เคยรีวิวไปในคลิปแบบว่าสอนใช้ชีวิตนะคะ อันนี้เราสามารถจะทำเอาไว้ใช้เองหรือว่าจะเอาขายก็ได้นะคะ ขายก็ในราคานะคะ 600 ต่อแท่งค่ะ ส่วนกัญชาแห้งนะคะ ก็เรทราคาสภาเลยค่ะ 300 ค่ะสำหรับสิ่งของนะคะที่ใช้ในการทำกัญชานะคะ นั่นก็คือทุกคนรู้หรือเปล่าตรงนี้มีร้านค้าของเกาะนะคะ บนเกาะเรามีร้านค้านะคะ อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็นี่เลยค่ะ เห็นนี่ไหมคะ ขวดตรงนี้เลยค่ะ 1 ขวดนะคะ 100 เราต้องซื้อขวดประมาณแนะนำนะคะ ประมาณ 300 ขวดนะคะ จากนั้นก็ไปกรอกน้ำนะคะ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นน้ำนะคะ ที่เท้าเราถึงนะคะ เท้าเราจุ่มพื้นได้อะตรงนั้นก็กรอกได้หมดละค่ะ ทั้งในเมืองแล้วก็บนเกาะนะคะ และอย่างที่เห็นนะคะ ตอนที่เจ้ขับเรือมานะคะ จะมีพี่สาวคนนึงพี่สาวที่อยู่ในแก๊งนะคะเขาก็กำลังกรอกน้ำอยู่ เพราะว่าเขากำลังทำกัญชานั่นเองค่ะและเนื่องจากเจ๊นะคะทำการมาขึ้นเกาะค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็จะมีขวดน้ำเก็บไว้นะคะ ขวดน้ำนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ มีทั้งนะคะเอาไปทำงานขาวนะคะ อยู่ในเมืองแล้วก็มาขึ้นเกาะได้นะคะ เราก็เอาขวดน้ำนะคะ ใส่ช่อง แล้วก็ทำการนะคะ นี่ไปอยู่ใกล้ๆมีเท้าจุ่มพื้นนิดนึง แล้วก็กดตรงตัวเลขที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ นี่กดเลข1สำหรับเจ้าขวดน้ำนะคะ เป็นขวดที่เราสามารถนะคะ จะนำมาผลัดเปลี่ยนใช้ได้ตลอดนะคะ ถ้าเรากรอกน้ำอย่างนี้เสร็จแล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ขวดก็จะกลายเป็นขวดเปล่าเหมือนเดิมค่ะ มันจะไม่หายไม่แตกไปนะคะ ไม่มีวันแตกนะคะ ซื้อครั้งเดียวก็คือใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ นอกจากเราจะโดนปล้นนะคะ เมื่อเรากรอกน้ำเสร็จแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราอย่าลืมซื้อเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าเมล็ดพันธุ์ค่ะนี่เลยนะคะ1เมล็ดนะคะ100นะคะ เจ๊ก็จะซื้อไปประมาณ100นะคะ ส่วนมากเลยเจ๊จะมาปลูกกัญชานะคะ แนะนำนะคะ ปลูกกัญชาเต็ม500โลอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะซื้อเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราปลูกไปเรายังไม่พอก็มาซื้อเพิ่มได้นะคะสำหรับตัวเจ๊นะคะ มาเกาะทีไรนะคะ จะชอบนะคะ ซื้อเมล็ดไป100เมล็ดนะคะ แล้วก็กรอกน้ำไปนะคะ300ขวดค่ะเอาละค่ะทุกคน ณ ตอนนี้นะคะ เจ๊ก็มาถึงตรงนี้นะคะ สถานที่ที่ใช้ในการปลูกนะคะ นี่เป็นใบกัญชาอย่างเงี้ย เป็นวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ปลูกได้อิสระนะคะ ไม่ผิดกฎหมายนะคะ มาปลูกไว้ใช้ได้เลยจ้า นี่สำหรับวิธีปลูกนะคะ เราก็เอาเมล็ดนะคะ มาใส่ในช่องนะคะ ช่องไหนก็ได้ค่ะ ตามตัวเลขที่เราถนัดนะคะ จากนั้นก็วางเมล็ดนะคะเมื่อกี้เจ๊เอาใส่เลข1นะคะ ก็กดเลข1ไป สำหรับเมล็ดนะคะ เราสามารถปลูกได้2ต้นนะคะ ก็นี่ค่ะ เราเห็นตัวอักษรขึ้นไหม นั่นแหละ มีตัวเลขอยู่นะคะ คือระยะในการปลูกนะคะ ถ้ายังขึ้นอย่างนี้อยู่ เราปลูกไปไม่ได้นะคะ เมล็ดจะเสียทิ้งไปเลยค่ะ เราต้องค่อยๆขยับห่าง ประมาณนี้นะคะ ไม่ให้ตัวอักษรหรือว่าตัวเลขมันขึ้นนะคะ เราก็ปลูกต่อได้อีกต้นหนึ่งค่ะ การปลูกแต่ละครั้งนะคะ สามารถปลูกได้สูงสุดแค่2ต้นค่ะ ถ้าปลูกใกล้กันเกินไปนะคะ ก็จะเสียเมล็ดทิ้งฟรีเลยค่ะ ไม่สามารถปลูกได้นะ เดี๋ยวจะสาธิตดูอีกรอบนะคะ นี่ค่ะสำหรับวิธีปลูกนะคะ วางเมล็ดไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวอักษรนะคะ นี่จริงๆมันเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เมื่อเราวางเมล็ดไปนะคะ ก็จะได้ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่บางทีก็จะไม่เห็นต้นนะคะ ต้นก็จะหายไปบ้างนะคะ อย่างนี้นะคะ บางทีต้นก็จะหายนะคะ แต่ว่าขึ้นตัวอักษรอย่างนี้ให้เราทำการรดน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้กด E ค่ะ ให้น้ำรอบที่1นะคะ ต้นก็จะ โตขึ้นนิดนึง ให้น้ำรอบที่2นะคะ นี่โตมาอีกแล้ว ให้น้ำรอบที่3ค่ะ นี่ตัวสูงเท่ากันเลย ให้น้ำจนกัญชานะคะ สูงเท่าเราเลยค่ะ และรอบสุดท้ายนะคะ เมื่อโตเท่าตัวเราเราก็เก็บได้เลยค่ะ ซึ่งกัญชานะคะที่เราเลี้ยงนะคะรดน้ำตั้ง3รอบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ ไม่ได้ drop แค่ต้น2ต้นนะคะ เพราะว่าเขาจะสุ่ม drop นะคะ ตั้งแต่5ใบถึง10ใบเลยนะคะ สำหรับกัญชาแห้งนะคะ ก็จะมา process กันตรงนี้นะคะ ทุกคนว่าเราปลูกกัญชานะคะ ตรงที่เลี้ยงนะคะ ตรงที่ปลูกนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะมา process ตรงนี้นะคะ นี่ process ให้เป็นกัญชาแห้งตรงนี้ค่ะ นี่จะใช้1ต่อ1นะคะ และเมื่อเรานะคะ process ให้เป็นแห้งเสร็จแล้วนะคะ ก็วิ่งมาข้างล่างตรงนี้เลยจ้า ไม่ไกลไม่ไกลกันมากนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นกัญชาม้วนนะคะ จะใช้2ต่อ1นี่เลย เอากัญชาแห้ง2อันได้กัญชาม้วน1อันค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใกล้ๆกับจุดพาวเลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะทุกคนสำหรับนะคะ งานบนเกาะทุกชนิดนะคะ ใช้คายโยพัทหมดเลยค่ะ ยกเว้นแค่งานล่าสัตว์เท่านั้นนะคะ คายโยพัทนะคะสามารถหาจากไหนนะคะ craft ที่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ หาได้นะคะ craft ได้ที่เลเบลเลยค่ะ ของที่ใช้ก็มีนี่ค่ะ นี่เลยนะคะคายโยพัทนะคะ ตั๋วสำหรับทำงานนะคะ นี่ใช้บอร์ดเขียว1อัน แล้วก็ copper นะคะ10อัน แล้วก็เงิน 7,000 นะคะ craft ไปเลยทำงาน 24 ชั่วโมงบนเกาะนะคะ นี่คือตั๋วในการทำงานบนเกาะค่ะ เอาละค่ะมาเข้าสู่งานต่อไปกันดีกว่านะคะ งานต่อไปนะคะ ก็ใช้คายโยพัทตั๋วในการทำงานบนเกาะเหมือนเดิมนะคะ งานนี้มีชื่อว่าหาสมบัติค่ะ หรือขุดสมบัตินั่นเอง สิ่งที่เราต้องใช้นะคะ มี1เลยสแกนเนอร์ค่ะสำหรับการตีสแกนเนอร์นะคะ อยู่ตู้นี้ค่ะ นี่เข้ามาจากนั้นก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยจ้า นี่สแกนเนอร์นะคะสำหรับตัวสแกนเนอร์นะคะ ใช้บอร์ดเขียวไปทั้งหมดนะคะ3บอร์ดนะคะ แล้วก็ copper 20 แล้วก็เงิน 3,000 นะคะ ค่ะไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนจุดเติมน้ำมันนะคะ น้ำมันรถหมดก็มาเติมน้ำมันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะของ map นะคะ จะเรียกว่าสนามบินบนเกาะก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรเอ่ย ค่ะเติมน้ำมันแก๊สน้ำมันรถหมด อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอนะคะ ฉุกเฉินนะคะ นี่เลยค่ะ กล่องซ่อมนะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้ที่ช่างนะคะ จะมีเอาเหล็กนะคะ เหล็กแท่งนะคะ 5 อันอะไรไปแลก1กล่องนะคะ แต่ว่าเขาจะ มีจำนวนที่แบบว่าให้เราซื้อนะคะ ก็คือ 10 กล่องขึ้นไปนะคะ พร้อมเงิน 30,000 โอเค เมื่อเราทำการนะคะ เตรียมพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นแผนที่นะคะ อยู่เลข1 แล้วก็สแกนเนอร์อยู่เลข3นะคะ อันนี้สำหรับตัวเจนะ อันนี้แล้วแต่น้องๆนะคะ จะไว้เลขไหนตามใจเลยค่ะ ก็กดเลข1นะคะ กดแผนที่ขึ้นมา เห็นไหมด้านข้างกดใช้ไปแล้วนะคะ ก็เปิดแผนที่ขึ้นมาค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย โห สีจืดมาก เพราะว่ามันทับกันกับตรงกัญชาทุกคน สำหรับใครนะคะ ที่ไม่รู้เส้นทางก็แนะนำว่าให้ mark แผนที่ไปนะคะแต่สำหรับเจ้ก็ จริงๆก็คุ้นอยู่แล้วอะ มาบ่อยนะคะ ก็ขับไปเลยค่ะ แล้วก็ขับไปตรงจุดวงกลมสีฟ้าเล็กๆนั่นนะคะ เมื่อเรามาถึงแผนที่แล้วนะคะจำได้ไหมสแกนเนอร์เราเอาไว้เลขอะไร สแกนเนอร์นะคะ เราเอาไว้เลข3ค่ะ ก็กดสแกนเนอร์ขึ้นมา นี่ จากนั้นก็ได้ยินเสียง ไป แล้วก็เดินหาจุดที่มันมีเสียงถี่ๆนะคะ เสียงหายแสดงว่าฝั่งนี้ไม่มี งั้นก็เดินกลับไปอีกฝั่งนึงค่ะ แสดงว่าอยู่แถวๆนี้นะคะ เสียงเริ่มถี่ขึ้นค่ะ ถี่ประมาณนี้จริงๆก็สามารถกดได้แล้วนะคะ นี่ อ๋อ ถ้าเราได้ยินเสียงถี่ๆนะคะ ก็ลองกด E ดูนะคะ ถ้ากดได้ก็แสดงว่าขุดได้แล้วค่ะ ตรงนั้นมีสมบัติแน่นอน นี่เปิดเป็นกล่องออกมา แล้วก็จะ drop ไม่เหมือนกันทุกรอบนะคะ แต่ละรอบจะไม่เหมือนกันค่ะ โห รอบนี้ได้น้อยจัดเลยค่ะ fail ตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ เห็นไหมคะนี่ เมื่อเราใช้จุดที่1แล้ว จุดที่2นะคะ เมื่อเรากดใช้แผนที่ จะเป็นวงสีฟ้าเข้มๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็ขับไปเลยค่ะ มาแล้ว ถึงแล้วค่ะ เร็วอะแป๊บเดียวถึงละ แป๊บเดียวได้ละ งานเร็วเน้นงานเร็วนะ อันนี้สำหรับตัวเจนะคะ จริงๆมันมีเสียงที่ถี่กว่านี้ด้วยซ้ำอะ เน้นงานเร็วนะคะ โอเค ได้ของดอกประมาณนี้นะคะ ทุกรอบจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ มาถึงงานสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือตรงนี้เลยนะคะทุกคน โห เวอร์วังอลังการมาก เรามาอยู่ท่าเรือ แล้วก็มีปลาตัวหนึ่งนะคะ นอนเกยตื้นมาตายตรงนี้นะคะ ดูปลาก่อนละกัน <laughs> โคตรน่ากลัว เอาละค่ะ สำหรับงานนี้นะคะ เขาเรียกว่างานดำน้ำค่ะนี่เลยครับ นี่เห็นลูกตานี่ไหม เราต้องดำน้ำไปดูนะคะว่าปริศนาที่อยู่ใต้น้ำนั้นนะคะ คืออะไรนะคะ แล้วเราก็เอาไปขายค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็คือเราต้องมีบัตรไคโยพาสนะคะ บัตรในการทำงาน เช่นกันเช่นเคยนะคะ และก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่พลาสมานะคะ นี่เลย สามารถซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลงทะเล เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีดำน้ำกันสักนิดนะคะสำหรับมือใหม่สำหรับใครนะคะที่ว่ายน้ำไม่เป็นดำน้ำไม่เป็นนะคะ มีนะสาวๆบางคนอะไรเงี้ยหรือมือใหม่บางคนนะคะ อาจจะดำน้ำไม่เป็นนะคะ ถ้าเรากด W เฉยๆมันก็จะเป็นว่ายช้าๆเนิบๆอย่างนี้นะ แต่ถ้าเรากด Shift W มันก็จะว่ายไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ แต่เราหมุนมุมกล้องอะไรเอานะคะ มุมซ้ายมุมขวา อันนี้เราหมุนมุมกล้องเอานะคะ และถ้าเรานะคะกด Space Bar ปุ๊บ ปุ๊บ มันจะลงใต้น้ำทันทีเลยค่ะ อันนี้ปล่อยมือนะคะ ไม่ได้กดอะไรนะคะ ถ้าเรากด Shift W มันก็จะพุ่งดำลงไปข้างล่างอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ถ้าเรากด Shift S ปุ๊บ โผล่ขึ้นมาหน้าน้ำค่ะ ก็คือกด Space Bar Shift W Shift S Shift W Shift S อันนี้คือวิธีว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำใต้น้ำ W S W S แล้วแต่เราจะ ว่าย ซึ่งปริศนาของเราอยู่ข้างหน้านะคะ Space Bar ดำน้ำปุ๊บ นี่เห็นฟองสบู่ไหมคะ นั่นล่ะค่ะ คือเป้าหมายของเราและก้อนหินก้อนนี้ละค่ะ นี่ หรือจะใช้มุมขี้โกงนะคะ <laughs> มันจะเป็นมุมนี้นะที่เห็นด้านน้ำนะคะ เห็นว่าอะไรอยู่ข้างล่าง ดำลงไปหาก้อนหิน แล้วก็กด E ค่ะ สวยนะทุกคนมุมนี้สวยมาก ดูดิ ฉันเป็น mermaid น่าจะมีไอ้นี่นะ อะไรนะหางนางเงือกเอามาใส่เล่นนะ โอเค เรามีลูกตาอยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะคะ ส่องแป๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ไงเห็นก้อนหินยัง เอาละค่ะ ดำเลยค่ะ อันนี้ตอนฟ้าสว่างอยู่นะคะ ก็จะเห็นชัดเจนหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบฝนตกก็จะเห็นยากหน่อยนะคะ ซึ่งของที่เรานะคะทำการฟาร์มได้นะคะ นี่เลยค่ะ สาหร่ายนะคะ 200 นี่ อูนิราคานี้นะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ ไข่มุกขาวนะคะ ราคานี้นะคะ สามารถที่จะขายได้นะคะ ตรงข้างบนนี้เลยค่ะ เห็นไหม 3ที่ตรงนี้เลยนะคะ และจุดนี้เลยค่ะทุกคน นี่ตรงนี้นะคะ ลูกกระตาเหมือนกันนะคะ นี่ แต่เป็นตรงแถวท่าเรือที่เรามานะคะ จุดนี้นะคะสำหรับเราเก็บได้นะคะ หอยมุกมานะคะ เราก็จะต้องเอาหอยมุกมา process นะคะ แล้วก็ลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะได้เป็นหอยมุกขาวหรือหอยมุกดำนะคะ ก็กด enter เลย นี่เห็นไหม ได้หอยมุกขาวแทนค่ะ แล้วก็เอาไปขายได้เลยค่ะ และจุดขายของดำน้ำของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ตรงล่าสัตว์เลยค่ะ ตรงที่เราทำการซื้อของซื้อปืนอะไรตรงนี้นะคะ นี่วิ่งตามมาเลยค่ะ จุดแรกนะคะจะเป็นจุดนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้เลยครับ อันนี้คือที่ขายสาหร่ายนะคะ ก็ขายไปเลยค่ะ จุดต่อมานะคะ ด้านล่างเลยค่ะ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ จุดนี้ก็ขายอูนิค่ะ เห็นไกลๆนั่นไหมคะนั่นแหละค่ะ ตรงหน้าประตูนี้เลยนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดขายไข่มุกขาวค่ะ ตามนี้ละค่ะทุกคน เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้คงต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย